มีเรื่องน่าเหลือเชื่อเล่าให้ฟังครับพี่ๆ คือเรื่องของวาฬคริปโตคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์วินนะครับ ซึ่งเรื่องราวเหลือเชื่อนี้ก็คือ ภายในเพียง หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นเขาขาดทุนไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ คือว่าคนนี้ก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครขนาดนั้นเนอะส่วนใหญ่ตามผ่านตัวโซเชียลที่ชื่อว่า X ของเขานะครับ ในโปรไฟล์เนี่ยเขาเขียนว่าเขา call เปเป้ตั้งแต่สมัย Market Size ราวๆ หกแสน เหรียญ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเปเป้เนี่ยมี Market Size อยู่ที่ ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรวยจากอันนี้ด้วยเนาะ ทีนี้เรื่องราวก็คือว่าเขาเนี่ยมีชื่อเสียงจากการที่เขาเนี่ย long บิตคอยน์ที่ สี่สิบเอ็กซ์ ซึ่งมีขนาด position ถึง หนึ่งพัน ล้านเหรียญเลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆ มันก็เลยเป็นข่าวใหญ่โตเนอะ สื่อก็เอาไปลงกันนะครับ แล้วช่วงเวลาที่เขากำไรเนี่ย ที่เขา long หรือ short มาเนี่ย เขาเนี่ยมีกำไรราวๆประมาณ แปดสิบเจ็ด ล้านเหรียญเนอะ ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนครึ่งเนี่ยสะสมกำไรมาเรื่อยๆ จนมีขนาด แปดสิบเจ็ด ล้านเหรียญ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ เมื่อเวลาไม่นานที่ผ่านมานี้เอง จาก แปดสิบเจ็ด ล้านนะ เวลาผ่านไปแค่สัปดาห์เดียวจาก แปดสิบเจ็ด ล้านเนี่ย ติดลบ สิบ กว่าล้านทันที หรือเงินหายไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ฮือฮามากๆในวงการคริปโตเนอะ สิ่งนี้สอนอะไรเรารู้ป่ะพี่ คือแม้แต่วาฬที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องขนาด position ที่แบบว่าคุณสามารถเติมพอร์ตได้เติมอะไรได้ แต่ถ้าคุณ leverage เนี่ย มันก็มีโอกาสหมดตัวได้ทั้งหมดพี่ ไม่ว่าคุณจะชนะมาช่วง สอง เดือนกว่าๆที่ผ่านมาสะสมกำไรมามากมาย แต่เพียงสัปดาห์เดียวอ่ะกำไรนั้นก็หายหมดจนเป็นขาดทุนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครไม่เซียนจริงๆนะพี่ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเนาะ การเล่น leverage เนี่ยมันมันอาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคนจริงๆนะครับ